ก็ไปอะไรจำเตาไว้
ถ่ายลง YouTube เลย
ปรับโทโท
อุ้ยใหญ่ๆนี่แหละครับ
พันแท้ก็ดูเลย
สามหมื่นห้าพันหรอพ่อ
ทั้งประเทศไปเลยให้เขาดูแบบนี้
พฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตลาดศีขรภูมิส่วนมากจะเป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องครับ งัวงามหาบ่พอดอก เป็นงัวเนื้อ เออ ตลาดนี้เข้าทุกวันพุธตอนแลงออกวันพฤหัสตอนเช้าเก้าโมงเช้าเด้อพี่น้องครับ
ตัวนี้ตัวนี้ลูกมันยังไม่ได้เอามาไม่ได้ขายขายแต่ตัว
โอ้ยเอามาอย่างเขาเอามาบอกขายนี่
วัวเนื้อ
ขายอันนี้ ดูดีว่าสอง
เท่าไหร่ละพ่อนะ งัวพ่อป่ะ หมื่นเจ็ดบ่เป็นงัวเนื้อนะพ่อเนาะ ตีเป็นงัวงัวงัว งัวโครงบ่ แม่สาวบ่ แม่มีลูกแล้วหมื่นเจ็ด
เดียวแล้ว
หมื่นเจ็ด ประมาณนี้หมื่นเจ็ดนะพี่น้องครับ เป็นแม่แม่แยกลูกนะพ่อเนาะ พ่อมีมากี่ตัววันนี้
นี่เยอะแยะ
เยอะแยะเลยบ่
เออนี่
ตัวนี้หมื่นเจ็ดนะพ่อเนาะ
เออ
นี่ก็แม่แม่โครงบ่ ใช่ปะ ใช่ไหมตัวนี้
เนี่ยนายนี่คลองแถวนี้
โอ้
เอาเคยยากผมเอาง่าย แม่ลูกนั่นสวย
พี่ที่ แม่ลูกสวยบ่ ส่วนมากจะเป็นงัวเนื้อครับ
โอ้ระวังอยู่ตอกนี่เอ้ย
ประมาณนี้หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดได้พี่น้องครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูเรื่อยๆครับ โอ้มีพ่อพันธุ์ด้วยนะ พ่อพันธุ์ด้วย ที่มองมองดูดูส่วนมากจะเป็นวัว วัวตัวผู้ครับเป็นวัวเนื้อ วัวงามไม่ค่อยมีหรอกตลาดนี้ผมรู้อยู่เป็นวัวเนื้อ วัวเลี้ยงบ้านเรานะ เดี๋ยวผมเดินไปถามราคาให้
ผ้าบางทีก็เอาไป
ส่วนมากถามพี่เขาว่ามันจะเป็นงัวงัวเนื้อเนาะ
เอาไปคุ้นมั่งอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็หมื่นห้าร้อยบ่
ครับ
ประมาณนี้สองตัวนี้บ่
ครับ
โอ้ วัวตัวเมียวัวตัวเมียขายไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ตัวเมียขายยาก
ขายยากเลยใช่ไหม
ครับ
สองตัวนี้ก็หมื่นห้าร้อยบ่ ใครจะมาเอาเนื้อวัวไปทำทำเนื้อเนาะ มาตลาดนี้ไม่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 ผิดหวังเนาะ ไม่พลาดเลยล่ะครับวัวงามไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีหรอก
ครับวัวงามไม่ค่อยมีแต่วัวเนื้อเขาหาแถวนี้แหละ
วัวเนื้อ สองตัวนี้ก็ตัวตัวละหมื่นห้าร้อยป่ะพี่
ครับ
หมื่นห้าร้อย มันหนักถึงตัวละ ร้อยห้าสิบโลป่ะ ถึงอยู่เนาะ
ได้อยู่ประมาณ
ตกโลเท่าไหร่อะถ้าเกิดชั่งเป็นโลมานี่ได้ประมาณ
เขาให้โลเท่าไหร่โลละเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบป่ะ
ทุกวันแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละทุกวันสูงสุดกับแปดสิบแหละ
<laughs> โลละเจ็ดสิบ
สูงสุดกับแปดสิบ
สูงสุดแปดสิบต้องเป็นตัวใหญ่เนาะ
ครับ ตัวใหญ่
ต้องเป็นตัวใหญ่
แปดสิบ ครับตัวนู้นนี่เขาให้เจ็ดสิบ
เออ ของพี่มากี่ตัวเนี่ย ใช่ไหม
ผมเอาควายมาขายหมดแล้วครับ
ควายขายประมาณเท่าไหร่
ผม
ควายดีไหม
ควาย หายากยิ่งกว่าวัวอีก
ขายยากกว่าวัวอีกบ่
ครับ
โอ
ซื้อ้มาสองตัวสี่หมื่นขายไปสามหมื่นเจ็ด ขาดไปสามพันขาดไป
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับทองแล้ว
โอ้
ตัวเมียทั้งคู่
ก็แย่เลยเนอนช่วงนี้มันทำไมมันไม่ขึ้นสักที
ไม่รู้มัน
แย่จริงนะผมส้มปล่อยส้มปล่อยนี่ก็ก็แย่นะส้มปล่อยเนี่ย
ทำไมเนื้อ ทำไมเนื้อมันอยู่เหมือนเก่า
อืม
เนื้อน่าจะลดนะเนื้อ
สองตัวหมื่นห้าร้อย ต้นต้นของพ่อป่ะนี่ นู่นครับวัวกำลังถ่ายขึ้นรถกันนะ
ไปดู ไปข้าว
เป็นวัวเนื้อทั้งนั้นเลยครับ
เริ่มต้อง
ใครมาตลาดนี่นี่ไม่ผิดหวังครับวัวเนื้อ
ไม่ได้เอามาเลยครับ
นี่นี่เอาเบอร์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 ลุงเนี่ย เบอร์อะไรเนี่ย โทรศัพท์แกเบอร์อะไร
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด โอ้ พลาดแล้วงานนี้มานึกว่ามันจะมีงัวงาม <laughs> เป็นงัวเนื้อนะครับ หมื่นห้า เล่นะพ่อเล่มันเนาะ ชาโลเล่นะครับตัวนี้ครับหมื่นห้า ตัวนี้แหละพ่อตัวแดงของพ่อปะ
ไม่ของเรา
ฮะ
เจ้าของมันนู้นอยู่
โอ้ มีตัวผู้ทั้งตลาดเลยวันนี้ ตัวนี้หมื่นห้าพ่อมาตัวเดียวป่ะ ตัวเดียว
สองตัว
ขายไปแล้วตัวหนึ่ง
ตัวเดียวแล้ว
เดี๋ยวตัว <laughs>
เหลือตัวหนึ่ง
ราคาเป็นยังไงช่วงนี้พ่อ
ไหน
ราคาช่วงนี้เป็นยังไง
ไหนตัวไหน
ราคาไม่ใช่ราคาวัวช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ถูก
ถูกสุดๆเลยเนาะ
ได้รอบหนึ่งแล้วนี่
เอาอันนั้นขึ้นกันแล้ววะ เดี๋ยวดูมันจะเอากันไหมนั่น <laughs> เอาซื้อไปทำทำผลงานได้เลยเนาะตรงนั้นเนาะตัวนี้หมื่นห้าร้อยหมื่นห้าพันนะพ่อเนาะ
น้ำเนี่ยซีด
พ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่ โทรศัพท์พ่อมาบ่
ไหน
โทรศัพท์พ่อมาบ่
ฮะ
โทรศัพท์พ่อ
ผมไม่ได้เอามาโทรศัพท์
ไม่ได้มาเนาะอืมไม่เป็นไรครับ เออ ดูพ่อพันธุ์กันมาที่นี่
ลูกอ่อยกี่ไอ้
ดูพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
เออบาท
พ่อพันธุ์สูงครับ สูงประมาณเมตร เมตรหกสิบได้อยู่ตัวนี้นี่ พ่อพันธุ์ จักเจ้าของวัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ ของแม่ป่ะตัวนี้วัวแม่ป่ะ ไม่ใช่ป่ะ พ่อพันธุ์ตัวนี้ เจ้าของอยู่นู่น มันขายอะไรไปในแม่ตัวนี้ไม่รู้เลยป่ะ ของแม่ตัวนู่นป่ะ ฮะ ตัวนู่นหรือเปล่าของแม่ ไม่มี เออ ครับ โอ้ยถ่ายไปทันเลยเมื่อกี้ ถ่ายไปทันเลยเอาไม่เลยนี่
สามครั้งแล้ว
สามเลยป่ะโอ้ไอ้นี่ซื้อไปทำทำผลงานได้เลยเด้อ
ได้ทำได้นี่เจ้าของวัวเขา
เออ
ผมปองบ้านสโหนครับ
ตัวนี้ใช่หรือเปล่านี่นี่ใช่กับพี่ไหม
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่นี่หาเจ้าของอยู่
อันนี้สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดพันบ่
ครับ
พ่อพันธุ์ทางนั้นนอโอ้ยตัวนั้นถ่ายไม่ทันตัวนี้ก็ใช่บ่ ไม่ใช่
ครับนี่เจ้าของนะ
โอ้ตัวนี้สองหมื่นแปดพันเนาะ
ครับ
เออสูงเมตรเมตรสี่สิบปลายๆเนาะ ตัวนั้นใช่ไหมนะ
ครับ
ตัวนั้นก็ใช่เนาะไอ้ตัวนั้นผลงานเป็นไรเดอร์เมื่อกี้ชาโลเล่ตอนนั้นน่ะ ตัวนั้นเท่าไหร่ครับนั่น ของพี่เขาบ่ โอ้ ส่วนมากเป็นงัวเล่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ชาโลเล่วัวพ่อพันธุ์เนาะเพราะไอพี่มีเบอร์โทรศัพท์บ่ ฝากผมหน่อย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าวัวทางสุรินทร์นี่นะเนาะสีขอเราเรียกเรานี่แหละ
ไม่จะยกคู่นี่ไง
เดี๋ยวเอา สีสวยอยู่ตัวนี้ครับพ่อพันธุ์ <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งเอา <laughs> ออกกล้องเลยทีนี้ สามรอบละขาอ่อนเลยเว้ย <laughs> ขาอ่อนเลย ตัวนั้นมันผสมได้นะเมื่อกี้มันถ่ายไม่ทันครับ ถ่ายลง YouTube เลย
ปรับโทษโทษมา
อุ้ยใหญ่ๆนี่แหละครับ
นี่สามหมื่นห้าพันขายให้เขาดูเลย
สามหมื่นห้าพันวะพ่อ
แชร์ทั้งประเทศไปเลยให้เขาดูเลยนี่วัว
โอ้ใหญ่เป็นช้างเลยตัวนี้ สามหมื่นห้าพันนี่ น้ำหนักว่ามาต่ำกว่าครึ่งตันแล้วครับผมตัวนี้
ลองให้นายกเขาดู
โอ้สามหมื่นห้าพันนะ <laughs> ครึ่งตันนอพ่อครึ่งตันกว่านะนี่ตัวนี้นี่ไม่ใช่นี่น้อยเลยเด้อนี่ ตายราคาวัวทำไมมันไปอย่างนี้นะครับพี่น้องครับสามหมื่นห้าพันนี่ตก ครึ่งตันกว่าก็ประมาณโลละเจ็ดสิบแปดสิบ ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับน่าจะ อายุมีอายุเยอะละดูลักษณะ ครับวัว ผอมไปหน่อยนึงครับขาดน้ำเลี้ยง
ใจเย็นนะ
ครึ่งตันกว่าก็ประมาณโลละแปดสิบกว่า <laughs> ถึงประมาณนั้นแหละโทรศัพท์ละพ่อมาโทรศัพท์มา โทรศัพท์ใส่มาเลย เดี๋ยวแชร์ให้
ไม่ต้องแชร์หรอก
อ่าบอกมาก่อนบอกเลยบอกเลยมาเผื่อมีคนเขา
แต่นี่ขายวันนี้แหละ
อ่านั่นแหละ
ขายไม่ออกได้เข้าคอกแล้ว
อืม
ดูแต่เพจของสาวนุ่นดำซิ่งก็รู้แหละ ทำเพจด้วยกันนะ
เออ นี่ประมาณสามสามหมื่นห้าพันเนาะตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ทรงนี้เนี่ยครึ่งตันกว่านะนี่ตัวนี้นี่ ให้หมื่นสองว่ะโอ้มันก็รอๆอยู่
พี่ดูอ่ะ
เป็นวัวเนื้อเท่านั้นพี่น้องครับ ใครอยากได้วัวเนื้อมาเอาตลาดนี้ไม่พลาดหรอกวัวงามไม่ต้องมาเด้อใครจะมาวัวงามไม่ต้องมาเลยเสียเวลาเฉย วัวงามต้องไปส้มปล่อยน้อยพรุ่งนี้ ส้มปล่อยน้อยวัวงามวัวแดงครับเยอะพรุ่งนี้ อันนี้ก็ให้หมื่นสองแล้วนี่พ่อเขาว่านี่ให้หมื่นสองแล้ว โอ้ชาโลเล่ครับ แล้วแม่มันล่ะพ่อนะแม่มันเท่าไหร่นะ
แม่มันเอาสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าลูกมันหมื่นสองแม่มันสองหมื่นห้าโครงใหญ่ๆ ประมาณนี้ทรงนี้ครับ เอา
เบาเลยลูกพี่เบาเลย
สูงประมาณเมตร เมตรเมตรเศร้าเมตรสามสิบเดี๋ยวปะเมตรยี่สิบกว่าเนาะ เมตรยี่สิบเนาะทั้งสองตัวแม่ลูกบ่พี่น้องกันบ่
พี่น้อง
พี่น้องกันเนาะ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมียเด้อพี่น้องเบิ่งเอาโอ้ยเก็บขา เป็นตัวเมียทั้งสองตัวเลยเด้อครับ ประมาณจักปีละ
ปีกว่านี่ละ
ปีกว่าเนาะ แต่มันจากเตี้ยหน่อยนึงเนาะสูงเมตรหนึ่งเป็นเป็นควายควายไทยเฮาบ้านเฮานะพัฒนาไว้ทาง โอ้ หน้าอกก็ใหญ่อยู่บักพร้าวก็มีอยู่ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็สวยอยู่ แต่จากเตี้ยหน่อยนึง <laughs> เออต้องไปเอาน้ำเชื้อดีๆใส่เนาะ อ่าลูกเบิ่มพันล้านก้าวเจริญอย่างเงี้ยใส่ไป
กลายเป็นหมดละบ่
เท่าไหร่ราคา สองตัวนี่สี่หมื่นบ่ ตกตัวละสองหมื่น เออเอาพี่น้องมองหาควายอยู่ ควายบ้านเฮานี่แหละเนาะ ตัวละสองหมื่น
ไปบ้านเราเลย
<laughs> ควายบ้านเรานี่แหละเอาใส่เบอร์โทรศัพท์มาทีนี้
มันมีเบอร์โทรศัพท์ที่
อยู่บ้านใดล่ะ
อยู่คุกคันที่
คู่ขันบ่
ครับ
โอ้ ตัวขนาดนี้สองหมื่นบ่บ้านไหนต้องคู่ขันนี่
บ้านจีดีครับ
บ้านเจดีบ่
ครับ
บ้านตะอุดอูจักบ่
หูจัก
หูจักสถานีวิทยุไหม
ไม่
ฮะ
ไป
เคยไปใช่ไหม
ไม่เคย
สถานีวิทยุบ้านตะอุดนะ
แม่
เออ ส่งประมาณสองหมื่นตัวขนาดนี้ตัวเมีย เอาสองตัวนี้สี่หมื่น เดี๋ยวขอบคุณไลน์ครับผม โอ้มันจะขายได้ไหมนี่
ได้ บุญหมื่นมุ้ย
<laughs> ต่อต่อราคากันอยู่ <laughs> เอาให้มาเด้อให้มาเด้อวันนี้ให้มาด้วยกันนะมาจากคู่ขัน เบิ่งไปดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะได้เดินทางกลับแล้วที่นี่ เออควายของผู้ใดเนาะนี่ควายไผ่นี่ ของไผ่ตัวนี้ของไผ่ตัวนี้
นู่นนู่นเจ้าของเพิ่นนู่นนู่น
เออเพิ่นเพิ่นบอกกันแล้ว ช่วงนี้เพิ่นขายอะไรไปไหนพ่อนี่หูบ่
จักเด้อเขาว่าห้าหมื่นยังบ่
ฮะ
สองตัวห้าหมื่นยังบ่เขาว่า
สองตัวนี้ห้าหมื่นบ่ ควายเจ้าเดียวกันเมื่อกี้ครับสองตัวนี้ห้าหมื่นเด้อ กับเจ้าเดียวกันคู่ขันเมื่อกี้เนาะ เจ้าเดียวกันคู่ขัน ตัวนี้เราพ่อของไผ่
ของผมครับ
ของพ่ออะไรไปไหนแม่ลูกบ่ นี่ลูกบ่
นี่ลูกมันนั่นนั่นแม่นั่นแม่มัน
ตัวนี้ลูกเป็นลูกตัวใดพ่อนี่ลูกหลอดบ่ เป็นลูกหลอดไหมตัวนี้ผสมหลอดหรือผสมบ้านนี่ตัวนี้
เออผสมหลอด
ลูกบักใดพ่อเนี่ยมัน
นี่นี่แม่มัน
ไม่ใช่ลูกคนเนี่ยผสมหลอดตัวใดนี่พ่อพันธุ์คน
จะประจำได้ว่าเขาซื้อเข้ามาเนี่ย
โอ้ซื้อเข้ามาเนาะสมหลอดเนาะพ่อเนาะ ขาใหญ่ดีเด้อตัวนี้เด้อ แม่เพิ่นงามแดงดีเนาะ เบิดเท่าใดพ่อ
ว่าเอา สามสามนี่
อยากได้สามหมื่นสามเนาะโอ้เป็นลูกตัวผู้เนาะ อยากได้สามหมื่นสามพี่น้องครับ
เออ เอา เอา
อยากได้สามหมื่นสามลูกเพิ่นก็โอเคดีอยู่ครับสูงใหญ่ดี พ่อเอามากี่ตัวเอามาคู่เดียวนี่บ่ ตัวนี้ก็ใช่บ่
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
แล้วว่าเอาสองสามเท่านั้น
เอาตัวนี้แพงกว่าเนาะ
โอ้ว่าตัวนี้มันมันเนาะ
ตัวนี้สองหมื่นสามโอ้ เป็นวัวตัวผู้ โคแม่ลูกลูกตัวผู้ครับสองหมื่นสาม ตัวนั้นสามหมื่นสาม ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหรพ่อ สองหมื่นสาม
ครับ
ตัวนั้นสามหมื่นสาม เออเอา มาที่ละพ่อ พ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่
ฮะ
โทรศัพท์พ่อ
มีอยู่
เอาใส่มาเลย
ฮะ
โทรศัพท์ใส่มาเผื่อมีคนโทรมาหาตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่
โอ้ผมจะนี่นะ
เอา
โทรศัพท์
เบอร์เบอร์เบอร์พ่อนี่
ศูนย์แปด
ศูนย์ สอง
สองหนึ่งสาม
ครับ
สองห้าหกโอ้สองห้าสี่
สี่หนึ่งเจ็ด
เออจบ
อย่างนี้อ่ะ
ครับ
นี่เด้อครับ
ครับ
เออเอาโทรมาครับ สองหมื่นสามกับสามหมื่นสอง
ครับ
แต่ลูกเป็นตัวผู้สองตัวเนาะ เออวันนี้ โอ้ยวัววัววัวยากนะพ่อเนาะอืดแทงตัวนี้ พี่น้องครับ แต่ละคนก็ เริ่มจะเดิมทางกลับบ้านกันแล้ว ครับ สำหรับการถ่ายทำคลิปวันนี้โชคดีขออนุญาตกราบลาพี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อพี่น้องครับผมมาดูตลาดควายเพราะว่าผมมีควายอยู่สิบสามตัวนะผมจะปล่อยแต่ว่าขายยากตอนนี้ ขายยากจริงมาดูแล้ว บ่พานครับ รอรัฐบาลใหม่มาแก้ไขเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ให้หมานเด้อพ่อเด้อพ่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ยีบแพงมาครับ
ฮะ
ยีบยีบ
พ่อชื่องีบเนาะ
เออ
บ้านใดพ่อ
บ้านใจขุกขันใจดีครับ
อยู่
บ้านใจดี
ทางไหน
ฮะ
ทางไหน
ขุกขันใจดี
ขุขันเนาะเอาให้หมานพ่อให้หมานครับ
ครับครับครับ